กลับมาแล้วครับกับ Outlast part สอง เล่นปีละ part พอ เราอย่าเล่นเยอะครับ เดี๋ยวไม่มีเกมลง ไป อ๋อลุย มีก่อน เอ้า อ๋อ <laughs> มันไม่มีอะไรหรอกเนาะไม่มีอะไรแหละ อืม บรรยากาศมันได้จริงๆเลยอ่ะ มึงจะเซอร์ราวทำไมนี่ <laughs> ผมนี่เสียงอะไรซ้ายขวาเลยตอนเนี้ย มันมันเซอร์ราวอยู่ในใจ
Satanas inimica Dei.
มันทุ้ม อยู่ในใจ มึงไม่ลงได้ไหมอะ
Something. God.
โอ้แบบ ความคล่องควรของหมอ ตำเย เด็กทารกก็ยังกำลังจะคลอดแล้วเตรียมมีดให้พร้อม เด็กกำลังจะมา ในคืนที่หมอตำแยมา แม่ของศัตรูที่โสโครก รักษาการสร้าง สรรสร้างของพระเจ้าไว้ด้วยบาป อ๋อนี่ก็ต้องร้องเพลงเนี่ยเหรอเนี่ย ฮาเลลูยาขอพายุยังอยู่ <laughs> เราต้องรออีกไม่นานคุณคุณนะ จนกว่าจะถึงรุ่งสางศัตรูได้ถือกำเนิด เพื่อตายต่อหน้าลัทธิเทมเพลเทมเพล เทมเพลส เกต เด็กกำลังจะเติบโต ท้องของเธอใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ เด็กกำลังจะเติบโต ถูกส่งมาจากนรก อิเซโคกำลังรับมีดรออยู่ จงมารวมกันที่ประตูเรา คุกเข่าอธิษฐาน มันเป็นลัทธิอะไรสักอย่าง ที่ กลับบ้านไปเพื่อน กลับบ้านเถอะ จริงๆนะ มัน มึงไม่สมควรมาอยู่ที่นี่อ่ะ เข้าใจปะ อะไรวะกูยังไม่เห็นอะไรเลย อะไรอ่ะ อ๋ออ๋ออ๋อ อะไรอ่ะ มันไม่ควรมาอยู่ที่นี่อ่ะ ก็ออกมาจากที่นี่ได้แล้ว
It was a familiar smell, almost sweet. They... They killed their children.
อืม พวกเขาฆ่าด้วยของตัวเอง
What in...
โอ้
God.
เอ้า ไม่มีอะไรแน่เลย <laughs> มันต้องมีอะไรแน่ๆครับทุกคนเตรียมรับแรงกระแทก มันต้องมีอะไรแน่ครับ ท่านแน่หมายกเยก หมายกเยก ต้องมีอะไรแน่ครับ สาม สอง หนึ่ง อ่ะไม่มีไม่มีไม่มี คานทั้งเกมเลยได้ปะ อืมให้กูคานแค่นี้ มัน มันแบบว่ามัน
In the book of life of the Lamb slain.
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เสียงอะไรวะ เฮ้ย มีทางนี้ไหม เสียงอะไรวะ
By the crooked knife, legion fettered every man chained.
ผมยังไม่เห็นเลยเลย
If any man hath an ear, he that leadeth in captivity.
ไหนวะ <laughs> ไปครับ ลุย ถ้ามันมาลากูนะลุกไม่ทัน
These falls heaven's fear, these seeds the cracked city. The blade's baptism from spider-eyed lamb,
พูดอีกอยู่เนี้ย
the spiller of foul seed.
ได้วะ ออกมาสิวะ แต่หลบอยู่ในรู
From seas heaven born, bear, lion, dragon, leopard.
ออกมาสิวะอย่าหลบในรู แกมันก็ไม่เท่าไรหรอก
Blasphemous seven horns of the mustard sign shepherd.
มันอยู่ไหนวะเนี่ยคือมันความที่ที่ข่าวที่มันได้ยินแค่เสียงเว้ยแต่มันก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ไหน นี่ผมคานลังคาอยู่ใช่ไหม เยี่ยมไปเลย
Here is the patience
เฮ้ยอยู่ในนี้เห รอ
and the faith of the saints.
ย่อย่อแล้วกัน เฮ้ยเฮีย <laughs> ไปไหนไปไหนไปไหน กูต้องไปไหนกูต้องไปไหน ไปไหนวะ มาสิวะ ไม่เท่าไหร่หรอก เฮ้ยกูวิ่งเร็ววิ่งแบบ ไฮสปีด ไม่เท่าไหร่ดีวะ นี่ก็ทำอะไรอ่ะ อ๋อโอเค ทำเป็นตื่นเต้นไปได้ เรากำลังหลอกตัวเองครับทุกคน ความกลัวเป็นเรื่องของจินตนาการ ที่ผมกว่าจะเล่น part ที่สองได้ก็มันเป็นเรื่องของจินตนาการเยอะไปหน่อย อุ้ยเหี้ย อ้าวกูตายเหรอ อ๋ออ๋อยัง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  แว่นเก็บแว่นมาเพื่อน มึงใส่แว่นมึงเจออะไรแน่นี่ไง
Oh,
ว่าแล้ว
Jesus! Who?
ว้าว ไปเถอะจ้า
God wants me dead? Okay.
ไม่โอเคอะ หาที่แอบเอา อ่ามาละ หาที่แอบหาที่แอบหาที่แอบ เออ ใช่วะ แอบหรือเปล่า หรือไม่ต้องวะ ปิดไฟฉายก่อน ช่วยบอกกูทีกูต้องแอบหรือเปล่า แอบปะเนี่ย ออกแล้วนะ ถ้ามึงมาตอนนี้กูโกรธนะ อืม คุณคุณแฮ มันกลับมาที่เดิมเหรอใช่ เฮ้ย มันจะตีกูไหมเนี่ย อ๋อต้องซ่อนตัวต้องซ่อนตัวเฮ้ยอย่าลุกดิ มึงจะลุกสิวะ
Who's...
เฮ้ย นี่กูต้องซ่อนแค่ไหน โอ้เจ้า โอ้แม่งูเอ้ย
Save now, O Lord, remainest forever.
เฮ้ย เฮีย วิ่งเอาวิ่งไปไหนวะชิบหายแล้ว ชิบหายแล้ว ตามมาสิวะ วิ่งอะไรไปทันกูหรอก โอ้
God. God.
พระเจ้าหัวฉัน หัวกู
The fuck was that?
มองไม่ เห็น ไปไหน หาตัน อยู่ไปไหน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เป็นไรอะ เป็นไรอะ แล้วไปไหนอะไปแล้วนะ ไปแล้วนะ มันมาอยู่กู มันมาอยู่กู กูไม่ใช่คนอยู่ที่นี่ กูต้องออกไปจากที่นี่ มันมีทางไป อืม ผมไม่อยากเป็นคนในคนที่นี่ผมต้องรีบไป
It's enormous.
มันมาไปแล้ว
Some sort of hillbilly Vatican.
นี่ไม่คาราวานย่อมย่อมเลย นะ
How could all of this have been here and nobody knows about it?
เรื่องทั้งหมด เกิดขึ้นที่นี่แต่ไม่มีใครรู้เลยงั้นเหรอ
It's not possible.
อ่านไม่ทัน ต้องไว้ ใครพูดอะไรวะ พูดเลยวะ
Lynn!
ไหนอะในลินเนี่ยยังไม่เห็นลินเลย มีอะไรไหมเอ่ยฟาร์มกันนะ เผื่อจะมีของให้เรา อ๋อเนี่ยนี่เสียงลิ้นอ๋อ ไปช่วยเมีย อ้าว อันนี้ ล็อกอีก นั่นน่ะ ไม่อ่านดีกว่า อ่านอะไรครับ
Find Lynn. Nothing matters but Lynn.
ไปลุย อะไรเอ่ยรอฉันเยอะ มันแบบว่า มัน มัน ไม่ไรหรอกครับ มันความกลัวเป็นเรื่องของจินตนาการ จะโวยวายนะ
Give me your lives. Give me your children. Give me their lives.
เข้าใจแล้วลุงโอเค
I'll save you.
เฮ้ย ดูวะอันนี้กุญแจกุญแจ
I'm ready. Oh, the world. Take me down. Give me temptation.
เฮ้ยมีกระดาษอยู่ ขยันอ่านเลยนะครับผมไม่อ่านผมขอไม่อ่านแล้วกัน ไป ขึ้นโอ้โห หัวเต็มจอเลยเพื่อน นี่เราต้องไปไหนอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะเอาแบตเตอรี่ นี่ไง โอ้ยเหี้ย มึงนี่นะ หาทำนะเพื่อน ไป เอา ไป ไป เฮ้ย ฮึม ตกใจ นึกว่ามันจะมีอะไร ติ้งตองติ้งตอง ไปได้ปะ เปิดไม่ได้ มัน มันช่างได้จริงๆบรรยากาศที่นี่ โอเค หุ้ย อาจารย์อ่านเลยนะครับ ผม ขอไม่อ่านแล้วกัน เฮ้ยปวดจริงเหรอ นี่นี่มีช่องให้ดูอยู่ เฮ้ยทำอะไรอ่ะ เฮ้ยทำอะไรวัยรุ่น ไม่อยากเปิดอ่ะ
Lynn!
เฮ้ย เอาเมียโดนไปแล้ว เมียไปไหนไหมนะต้องไปช่วยต้องไปช่วย เอ้า จะบอกนะโดดหน้าต่างอ่ะ ไม่น่าใช่มั้ง เอ้าใช่ด้วย เฮ้ยเมียเมียเป็นไงมั่ง
Oh God, Blake.
Are you okay?
No.
What the fuck?
I don't know. Oh shit. We have to run.
เราต้องรีบหนีวิ่ง ไป
Lynn, where are we going?
Away from here. Anywhere but here.
ไปที่นี่ที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ ไป จะมีอะไรครับภารกิจรู้เรื่อง มันคงไม่จบแค่นี้นะสิ
Ah! Oh, God.
เฮ้ย
Oh,
What is it?
เมียปวดท้อง
my stomach. It hurts. Something's wrong.
มันปวดมากมีบางอย่างผิดปกติให้ตาย
Fuck.
นี่ผมไม่ได้เดินนะ เดินแบบอัตโนมัติ
I have to stop. I just,
ฉันอยากพัก หน่อย
I need,
ฉันแค่อยาก พักโอ้พระเจ้า
oh, God.
Jesus Christ, Lynn!
พระเจ้ารินเกิด อะไรขึ้นที่นั่น
What's happening here?
I thought you were dead.
ฉันคิดว่าคุณตายไปแล้ว
When you fell, I thought we were all dead.
ตอนที่คุณ ตกลงไป ฉันคิดว่าพวกเราไม่รอดแล้ว
I'm here.
ไม่เป็นไรนะ ผมอยู่นี่แล้ว
We're gonna get out of here, okay?
เราจะหนีไปจากที่นี่โอเคนะ
God.
What did they do to you?
I,
พระเจ้าฉัน
I can't talk about it.
ฉันพูดถึงมันไม่ได้ ลิน
Please. Please don't ask me.
ในโปรด เบคอย่าถามฉันเลย
They're coming.
คนมันมาแล้ว
They're coming!
ไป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  เปิดทำไมล่ะเปลือง ผู้หญิงโลกนอกมาที่โบสถ์นี้ในวันนี้ เธอภาระนำภาระอันร้ายที่กำลังรอคอยกันมาอย่างยาวนานมาด้วย เธอมีเด็กอยู่ในท้อง ฉันเป็นคนตรวจเธอ เอง
I don't know.
และเป็นความจริงแน่นอน
He's insane.
อันนี้มัน บ้า
They're all fucking insane.
พวกมันแม่งบ้ากันไปหมดแล้ว
Lynn?
Please, Blake, I just want to get out of here.
ได้โปรดเบค
Are you pregnant?
ฉันอยากรีบออกจากที่นี่คุณท้องงั้นเหรอ
Fuck is going on?
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย
I can't.
ฉันฉันบอกไม่ได้ ไม่ใช่ตอนนี้
Not now. Let's just get away from this place.
รีบหนีไปจากที่นี่กันก่อน
Okay.
ขอร้องเถอะ โอเคได้ มันเป็นลัทธิแบบ ฆ่าเด็กเหรอ เฮ้ย
Okay.
มาละ
Stay back!
We'll be gentle.
I swear to fucking Christ, the first person who touches me loses their eyes!
สู้มัน สู้มัน
God wants the child.
God, no!
God wants.
No!
ไม่ไม่เรียบร้อยครับโดนงัดหน้า
God wants the child. God wants the child.
อาลินปล่อยปล่อยฉันนะปล่อยฉันนะลินลิน
God wants
ไม่นะอีเวน
No.
อันนี้อ่านไปได้นะครับ
No!
ผมปล่อยไปกันแล้วกัน
No!
You motherfuckers!
ไม่อย่ายุ่งกับเธอ
Get off me!
ไม่นะลิน
You leave her alone!
ไอ้พวก
Leave her alone! Lynn!
ลิน
Fuck you!
มีคนมาช่วยเอ้ยไม่ใช่คนละกูไม่ใช่คนละแต่แล้วกูนึกว่าคน ให้มันฆ่าพวกเดียวกันเหรอหรือคนละลัทธิวะ
I watched my father fuck your god to death.
ข้ามองพ่อ ทุบกับพระเจ้า
Mm.
ทุบกับแกจนตาย ไม่ตัวอะไรอ่ะ
Lynn, no! Wait! No, wait!
ลินไม่นะลินไม่เดียวอย่าด้วยไม่ให้ตายชีวิตเลย
No!
There you go.
No!
เงียบเงียบ
No! Ah, oh! For fuck's sake!
Mm-hmm.
Ah,
เนี่ยมันมันตัวเหมือนตัวอะไรอย่างเหมือนรากไม้เลยอะ
Take her home. I want to share my love with the Father.
รากไม้ต้หัว ข้าจะแสดงความรักกับพ่อให้สักหน่อย
Motherfucker!
<laughs>
God doesn't love you.
พระเจ้าไม่ได้รักเจ้า
Not like I do.
เหมือนที่รักข้าหรอก โอ้ อิ้วสุดๆอย่า
<laughs> Yes, my love.
ใช่แล้วที่รักอ่า
Ah.
เราได้ตัวแม่แล้ว
We have mother.
ตัวแม่คือใคร อ่ะคือลินเหรอ
I think I'll see you again.
เขาจะเจอ เขาจะได้เจอเจ้าอีกแน่นอน อืม อืม อะไรไปแล้วเหรอ เอาตัวลินไปแล้วเหรอ มึงห่วงแต่กล้องจริงๆ
Oh shit! Lynn! Oh God.
อัมกา
Lynn!
โอเคนะครับ ก็ พักไว้เพียงเท่านี้ก่อน ไว้เจอกันใหม่ part หน้า ปีละครั้ง ไว้เจอกันนะครับ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ
Jesus God!
ถ้ากด subscribe จะมีอะไรที่feel
Fuck were they?
good มากๆ
Called them heretics.
อ่ะ พวกมันเรียก
They called Lynn
มันเรียกว่าแม่มันเรียกลินว่าแม่
mother. And it's not just the cult.
ไม่ได้มีพวกลัทธิอย่างเดียว
It's two sides.
พวกมันแบ่งฝั่งกัน
Christians and
พวกคริสเตียนและ
something else.
พวกอื่นอีก โอเค ไว้เจอกันครับ